เรียนเชิญมอบได้เลยค่ะมอบเสร็จแล้วน้องๆหันหน้ามานะคะ มาเดี๋ยวอันนี้เป็นรอบแรกนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวค่ะเสร็จแล้วนะคะรบกวนหันหน้ามาถ่ายรูปนะคะ ตั้งแต่ตัวเล็กต้องนั่ง ปุ๊บ ค่ะ ค่ะ มเนนธันวาค่ะเบอร์5เด็กชายณัฐพล เบอร์6เด็กชายพานุพงศ์เบอร์7เด็กชายภาคิน เดี๋ยวเรียนเชิญไว้ ค่ะลงด้านนี้เลยลูกลงด้านนี้เลย ถือไว้ก่อนนะเอาชุดนี้นะชุดนี้ยืนก่อนนะคะเดี๋ยวเรียกคนต่อไป25เด็กเชนิสาคุณครูมารับใช่ไหมคะ เด็กหญิงเชนิสาคุณครูรับแทนหรือเปล่าคะ ธนาโนพรหมเพชร จันทมาศปานนาถอนวัฒน์กัญญา48พรนภาเชิญเลยค่ะ พี่เต่าไม่เอาให้มอบภาษาแพทย์ไม่เชิญ ค่ะเดี๋ยวลำดับสุดท้ายนะคะจะเป็นนักศึกษาแพทย์ปีที่2ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ อันนี้จะเรียนเชิญการะน้องนะคะเพราะว่าเขาได้ทุนของมช.นะคะเราก็ช่วยเหลือจะไม่ได้จ่ายเป็นหมื่นทีเดียวนะคะเราจะแบ่งให้เป็นเดือนโดยจะมีกองทุนให้เพราะฉะนั้นทุกคนก็รู้
วันนี้ผมเองรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางสมาคมนิสิตเก่าจุฬาที่ก็ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะมารับทุนอันนี้นะ ก็จะเป็นผู้ที่เราพิจารณาแล้วเป็นคนที่ดีมีการเรียนดีแล้วก็มีความตั้งใจนะครับหรือว่าบางคนอาจจะเป็นคนด้อยโอกาสเราก็จะให้โอกาสเขา ซึ่งในสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ชาวจุฬาเรา ภาคภูมิใจ แล้วก็ทำมากันในทุกจังหวัดนะครับ ซึ่งผมคิดว่าสิ่งนี้เนี่ย ต้องพัฒนาคน แล้วก็การพัฒนาคนต้องพัฒนาด้วยการศึกษา ประเทศชาติจะเจริญนี่ต้องการศึกษาเป็นหลักก็ได้ก่อกำเนิด ลูกศิษย์ลูกหา ที่ออกไปทำงานหลากหลายสาขา แล้วก็บางคนก็มีฐานะบ้างไม่มีฐานะบ้างแต่มีน้ำใจ ในการที่จะสละเงินมาเพื่อที่จะช่วยเหลือประเทศชาติแล้วก็ให้ทุนตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะครับ แล้วก็ตั้งตัวเป็นคนดีทำตัวเป็นคนดี ศึกษาเล่าเรียนให้จบ แล้วก็คนไหนที่มีปัญหาในการเรียนกันนะในการเรียนเนี่ยก็ขอให้บอกมานะครับทางและน้องๆทุกคน ครับก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ครับ
กราบขอบพระคุณท่านผู้ว่านะคะ